ส่องเลขเด็ดเหตุการณ์ดัง ประจำงวดที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วน ไหโผล่ คนแห่ขอเลขเด็ดเพียบ เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยครับ กับการขุดพบไหโบราณอายุราวๆ ห้าร้อย ปี เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวบ้านสังแก่ อำเภอศรีขอนภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ได้ไปขุดปู ทำให้ไปพบกับไหโบราณอายุราวๆ ห้าร้อย ปี ภายหลัง ชาวบ้านทราบข่าว ก็ได้มีเหล่าคอหวย แห่มาจุดธูปเทียน เพื่อขอโชคลาภ ขอหวยเด็ดกัน ด้วยเลขธูป พบว่าเป็นเลข ศูนย์เก้าห้า และไหใบใหญ่ แปด ชิ้น ใบเล็กจำนวน แปด ชิ้น รวมกันเป็น สิบหก และเลขที่ตัวไห ห้าสอง ทำให้เหล่าบรรดาเซียนหวย นำไปตีเลขเด็ด ศูนย์เก้าห้า แปดแปด หนึ่งหก และ ห้าสอง ตาทองให้โชค หกแสน ผัวเมียกลับมาถวาย สร้อยทองคำล้วงตะข้อง ได้เลขเด็ด นางสาวม่านฟ้าเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ตนพาครอบครัวมาขอโชคกับตาทองงิ้วราย โดยขอเลขจากการเขย่าตะข้อง ตอนนั้นได้อธิษฐานกับตาทองว่าหากถูกหวยได้โชคใหญ่จะนำสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทมามอบให้ โดยได้ขอโชคกับตาทองต่อว่า ขอโชคลาภก้อนโตอีกครั้ง จะถวายทองคำหนัก ห้า บาท พร้อมกับหยิบตะข้องขึ้นมาเขย่า แล้วล้วงไข่ในตะข้องออกมา สาม ลูก ได้เลข สองสี่เจ็ด และยังให้สามีล้วงอีก สาม ลูก ได้เลข สี่แปดเก้า ชาวบ้านร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล หลวงปู่นิ่มไม่พลาดส่องเลขเด็ด ซึ่งพิธีบวงสรวงก็ได้มีการแจกวัตถุมงคลแก่ผู้มาร่วมงาน และมีการจุดประทัด แต่เลขหางประทัดปรากฏมีเลข เก้าสี่ นอกจากนี้ยังไม่พลาดส่องเลขทะเบียนหลวงปู่ทอง ด้วยรถยนต์หมายเลขทะเบียน สี่สองแปด ผู้มาร่วมงานต่างถ่ายรูปเตรียมนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้วเลขเสี่ยงทายพญาบึ้ง คอหวยชอบใจได้เลขเด็ดไปลุ้นโชค นักเสี่ยงดวงทำพิธีขอเลขเด็ดตามวิถีความเชื่อ นำกระดาษเขียนเลข หนึ่งถึงสิบ หย่อนลงไปในรู หวังไปลุ้นโชคงวดนี้ พญาบึ้งได้นำกระดาษตัวเลขออกมาวางไว้บริเวณที่ปากรู รอบแรกมีจำนวน สอง ใบ เมื่อเปิดดูพบเป็นตัวเลข ห้า สี่ และต่อมาได้คีบออกมาวางไว้ที่ปากรูครั้งละใบ จำนวน สาม ครั้ง เปิดออกดูพบเป็นตัวเลข เก้า เจ็ด ศูนย์ นักเสี่ยงโชคแห่ร่วมพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดงวดนี้ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดทองสะอาด ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานมหามงคล พิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณโน และพุทธาภิเษกวัตถุมงคล นักเสี่ยงโชคก็ได้แห่กันมาดูเลขหางประทัด ซึ่งเลขจากภาพปลายประทัด สาม ชิ้น ห้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า แปด และ เก้า แปด สาม สอง ห้า บางคนก็จดใส่กระดาษ บางคนก็ถ่ายรูปเก็บไว้ เพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้